สวัสดียามเช้าครับ วันที่สี่ของการ แต่งนก ก็มีหลายๆท่าน ทักเข้ามาสอบถาม ทาง Messenger ว่านกผมก็ก็ดีสู้เพื่อนได้ อาหารก็กินดีแต่ว่า ไปลาว ก็ยังร้องเล่นไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้อาหารตัวไหนนะครับ เขาไม่ได้บอก มันก็มีอีกหนึ่งอย่างครับที่จะต้อง ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไป การเลี้ยงนกการแต่งนก อีกหนึ่งปัจจัยครับที่จะต้อง มีความรู้สักนิดหนึ่ง บางครั้งมีนกดีแล้วอาหารดีแล้วแต่ว่า ยังเลี้ยงไม่ถูกวิธีเลี้ยงผิดวิธีก็ เวลาไปแข่งก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ไม่ร้องไม่เล่นก็มี ก็ต้องไปแก้ตรงการเลี้ยงการแต่งนก มือน้ำนี่แหละครับสำคัญครับ นกดีแค่ไหนอาหารดีแค่ไหนแต่ถ้าเลี้ยงไม่ดี ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สามปัจจัยหลักๆก็คือนกอาหาร แล้วก็วิตามินแล้วก็การเลี้ยงดู ผมก็ให้คำตอบ น้องก็ไปนะครับว่า ลองไปปรับแก้ตรงนี้ดูอะไรดูก็ลองให้น้องไปทำดูครับ ถึงไหนแนะนำกันได้ก็แนะนำกันไปนะครับ ดูเจ้ากำไรครับร้องโอ้ย พร้อมออกแล้วครับ โอเคนะครับ